สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา featuring กันระหว่าง มือแต่งหน้าฉมังมือฉมัง bellyly นะคะ กับ GIMHOT STUDIO ค่ะ โซมมากนะคะตอนนี้ แต่ว่าด้วยฝีมือของช่างแต่งหน้าคนนี้จะเปลี่ยนเราให้กลายเป็น
อะไรก็ไม่รู้อะ
อะไรก็ไม่รู้ตื่นเต้น
แต่ก็กันคิ้วก่อน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะหันหน้าตรงให้กล้องนิดนึง
นี่คือสภาพ
before เป็นยังไง
ค่อนข้างโทรมมาก มีความมั่นใจในการกันคิ้วแค่ไหนคะ
50 50เฮ้ย
ระวังไฟ เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ห้อยอ่ะ น่ากลัวเกินไปแล้วนะ อะไรอ่ะ
อร่อยอะ
รู้สึกเกาหลีขึ้นมาเลยค่ะ
จะกินน้ำแหละ
ชีพร้อม ชีเป๊ะ และนี่ด้วย อะค่ะ
นี่คืออันนี้คือ
เวลาเด็กไม่สบายไง
ไม่ใช่มันคือ fever
ฟีเวอร์ ไม่ใช่อะค่ะ เดี๋ยวให้ชีพักก่อนนะคะ
มันคือที่แปรงผม
primer คืออะไรคะ
นี่โกยผมขึ้นไปแล้วก็เอาด้านที่เป็นขนขนฟาดเข้าไป
อ้าว
ก็จะอยู่อย่างนี้
ทำไมมันจะแตกต่างจากการใช้กิฟธรรมดาอย่างไรคะ
มันจะไม่เป็นรอยหนีบไงคะ
อ๋ออย่างนี้เอง
กินมาแล้วแล้วก็ เดี๋ยวนะเรามีรอยแดงเยอะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช่ได้ แล้วก็แบบทาตรงที่มันแดงๆ
นี่เป็นครั้งแรกที่เปลือยหน้าขนาดนี้ออกสื่อ
แล้วก็รองพื้น
Color อะไรเนี่ยมองไม่เห็น Color Stay
Color Stay Color Stay
อืมไปลอง
คือเดี๋ยวเอามาผสมกันเองเหรอสองเบอร์
รองพื้น ใช่จริงๆ gimleng อะใช้สีนี้ได้
อ๋อ
แต่มา shading จะบอกว่ามันล้างยากนิดนึง
เหนียวใช่ไหมคะ
อ้าว
หนูก็ใช้ cleansing นี้
ต้องใช้อะไรล้างคะ
ใช้เป็น cleanser ล้าง
ต้องใช้แม่ล้าง อะไรล้างไม่ค่อยออกปกติจะใช้แม่ล้าง
ใส่แม่ล้าง เดี๋ยวให้ดูครึ่งหน้าว่าเนียนขนาดไหน
อ๋อ ถ้าจะ
อ้าว เฮ้ย
เอาเบอร์ไป
แล้วก็ใช้สีที่สองสีเข้มเข้มสุดค่ะ เอามาทำ shading สังเกตว่าลงแค่ตรงนี้ เพราะหน้า gimleng ค่อนข้างเป็นรูปไข่อยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น
กิมเล้งชอบลูกไข่เอ้ยหน้าลูกไข่เป็นปกติ
คิมเลี้ยงลูกไข่
นี่เธอหัวเราะเยอะไปแล้ว เธอคิดอะไรอ่ะ
ตรงนี้สีมันเข้มแล้วต้องเกลี่ยไปถึงนี่
เกลี่ยหูไม่รู้เป็น
เฮ้ย
อะไรยังไง นี่เทคนิคไหนเนี่ยอ๋อมีป้อง
สร้างกรอบหน้า
สร้างกรอบนะ
เรียกว่าปัดกระหม่อม
เป็นคนไม่ชอบอยู่ในกรอบอ่ะ
ทาถึงผมเลยไหม เนี่ยเราก็ปัดตรงนี้เข้ามา
จะทำให้หัวดูไม่
ทำให้หน้าไข่อะหน้าดูเป็นทรงไข่
อ๋อ
อ๋อ
ตรงนี้เห็นปะที่มันลึกอะ เนี่ย หน้าดูมีมิติขึ้นหรือยัง นี่คือทำหน้าพุ่งเองโดยที่ไม่ต้องเชดดิ้ง
จะให้พวกมัน
แล้วคนจะกลัวไหม
เฉียหน้าพุ่ง โอเค หนูว่าแต่งเสร็จ 4 ทุ่มครึ่ง
ตรงนั้นอ่ะมันก็ไล่ตรงจมูกนิดนึง คอนซีลเลอร์ค่ะใต้ตา
<laughs>
จัดเต็มมากจริงๆสามารถไปงานต่อได้เลยอ่ะ แม่เดินไปแถวพันพงอ่ะเข้าไปทำงานต่อได้
ไม่ใช่กระเทย
cover mark
โคมาร์ค
แปลเป็นไทยว่าปกปิดมาก cover มาก ปกปิดมากยี่ห้อนี้
ทาแรกๆมันจะดูลอยๆหน่อยนะ ต้องให้เวลามันเซ็ตตัวแล้วจะผิวจะแห้ง
ก็สมมติว่าถ้าพรุ่งนี้จะไปงานให้ทาไว้ตั้งแต่คืนนี้
คืนนี้
รอเซ็ต
พรุ่งนี้ก็ไปพอดีรอแป้งเซ็กตัว
รอเซ็ตตัว มีหน้าน่ะพวกเราปริญญาเขาถึงต้องแต่งแต่ตี 5
รับจริงกี่โมงคะบ่าย 2
บ่าย 2
อ๋อนี่ค่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะส่งประกวดกันเข้ามาว่าเราจะแต่งเป็นธีมอะไรออกมาแล้วเหมือนธีมอะไรค่ะ นี่ไม่ได้แถนี่เราหากิจกรรมที่ออกประกวดทางบ้าน ส่งเข้ามาที่ที่อยู่ใต้นี้นะคะ
ให้ทุกคน ทางบ้านส่งเข้ามาค่ะว่าเราจะตีนอะไรแต่งแล้วเหมือนตีนใครค่ะ
ชีแรงกับฉันอีกแล้ว Eye primer
ตาเป็นเบสที่ตา
ถ้าไม่มีตัวนี้ใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมคะ
ปิดตานะโลก ใช้คอนซีลเลอร์ก็ได้แต่จะหนากว่า
ใช้ตรงนี้ได้ของใช้ได้
ทาสีอ่อนก่อน
ค่ะ
สีนี้
끝까지 날 바꾸려 하지 마. 아니면 차라리
อันนี้ก็ทาทั่วเลยนะ
อยากได้รู้อะไรอยากได้
สีนี้นะสีนี้ กลางลูกตา ก็แปรงที่หัวมัน สั้นลงเล็กลง ลงสีเข้มขึ้น
ว้า
แล้วก็สีเข้มขึ้นอีก เปลี่ยนแปลง อันนี้จะเน้นข้างหลัง เน้นแบบชิดเส้นขนตาแล้วก็ ตรงเบ้าตา
อืม อืม
ลงข้างบน
ลงมองใต้ตาด้วยเหรอ
ใช่แล้ว ให้มันเชื่อมกันไง ตัววีตรงนี้ ตรงที่แปรงมันสามารถจิ้มเข้าไปในซอกได้นึกออกปะ
อืม
ปิดตาแล้วยกคิ้วขึ้นมันจะเห็นลูกตาชัด
อ๋อ โอเค
โอเค
เห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ยคือเบ้าตา
อย่างนี้แต่งเองไม่ได้เลย
ได้ดิเรารู้สึกไง
อ
ตรงเนี้ยื
ม
แปรงมันเข้าไปใน เขาเรียกว่าอะไรอะ
เบ้าตา
ซอกระหว่างใต้กระดูก
สับดูยากมาก
อากิมเลี้ยงทำแบบเมื่อกี้แต่มาส่องกระจกส่องกระจก
เอาแป้งใส่เข้าไปใน อ้าวแต่หนูมองไม่เห็นนะหนูหลับตา
ทำข้างเดียวสิ
อ๋อเออว่ะ
เห็นไหม
ตรงเงาเงานี้เหรอ
มันจะเห็นเงาของลูกตาชัด
คิ คิวเมย์จะได้นะคัดเบ้าคัดเบ้า
อ๋อนี่ไงตอนแรกมันไม่มีเงาตรงนี้
เห็นไหม
เดี๋ยวเทียบให้ดู
ไม่ตลกเกินละ
นี่มันไม่มี นี่ ได้ละ
แล้วก็เอาสีสว่างสุด
สีสว่างสุดสีขาวปะเอ้ยนี่มันขาวอมแบบ
ขามุก
ขาวมุก ปิดตานะลูกแตะ
ต้องยังต้อง กระดกคิ้วอยู่อีกไหมคะ
ใช้แตะกลางลูกตาเทียบ บริงไหม
มันก็จะบิงขึ้น
สำหรับคนตาเล็กก็ทาให้มันสูงขึ้นนิดนึง
หรือจะเอาหัวม้าถมตรงนี้เพิ่มก็ได้
ไม่ใช่
ตา
ไม่อยากจะให้มันวิงเวอร์เกินตรงนี้ ใต้คิ้ว อายไลเนอร์
อายไลเนอร์
อันนี้ใช้ gel liner ไปเดี๋ยวเติมขนตาปลอมที่ข้างล่างด้วยอายไลเนอร์
เติมขนตาปลอมได้อะไรเนอะ
เอาถูกต้อง
นี่แบบขีดเป็นแฉกๆอย่างนี้เลย
ต้องถูกต้อง หลอกลวงมาละ
จริงจังมากเนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
สีขนตาปลอมนะคะไว้ข้างบนขนตาจริง อันนี้จะเสริมเฉพาะจุด
คือเสริมเหนือบนชั้นนี้อีกทีเหรอคะ
จริงๆถ้ามีแหนบก็ใช้แหนบนะแต่เราไม่ได้เอามา
มีอันนึงแต่พี่เวทเอาไปดึงขนจักรแล
ไม่กล้า เราไม่ดึงขนจักรแลไม่ควรจะมาทำแบบนี้นะคะ แล้วก็หางไอ้ที่ตัดไปเมื่อกี้เนี่ยเอามาใช้สีขนตาราง
เฮ้ย เอาลงไว้ตรงกลาง กิมเล้งมีพื้นฐานเดิม
ถ้าแบบสาวแบลคิ้วเขาจะแบบว่า ไม่ได้แบบว่า โค้งปิ้วใช่ไหมคิ้วปิ้ว
<laughs> คิวปิ้วอย่างไง
คิ้วก็จะแบบกลืนๆ
ที่ชอบทำให้คนรักกันนะ นั่นมันคิวปิด
있는 그대로 생각해봐. 보이는 대로 날 바라봐줘.
เกลี่ยให้มันเชื่อมกับ shading เมื่อกี้ของเรา
Bubble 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 pop bubble bubble pop pop.
ก็ทำหน้าแบบแบบว่า
แปลว่าค่ะ
จริงๆคือที่หลีตาลืมตาไม่ขึ้นหนัก
มองไม่ขึ้น
อันนี้เป็นมาสคาร่าปัดคิ้ว
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวจะ ใส่วิก
<laughs> อ๋อเลยต้องปัดมาสคาร่าสีทองใช่ไหมคะ
ให้มันดูแบบ กลมกลืนนิดนึง ยิ้ม เนี่ยปัดเฉพาะตรงนี้ที่นูนขึ้นมา
จริงๆ gimleng ก็แบบรูปหน้าสวยอยู่แล้วนะบอกว่ามีแบบมีโหนงมีโหนกอะไรอย่างงี้
ใช่
หน้ารูปไข่อะนะ
ปัดตรงนี้ นิดหน่อย ฝั่งนั้น
นางเอกเราจะไอ้ยนางแบบนางเอกนางแบบเราจะแววตลอดเวลา
เพราะว่าเริ่มแต่งหน้าแล้วไงก็ต้องเริ่มทำตัวแบวตาม
แววตาม
หนูกลัวน้องหนูจำหนูไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อยู่ในไอ้กล้องนั้นแล้วดูดีอ่ะ
อยู่ในกล้องอะนะ แล้วตัวจริงเหรอคะ
ปากเราจะไม่ได้เน้นมาก ว่าให้ดูแบบว่างๆใสๆแบบมากอะ
날 맞추지 마. 나에게 더 바라지 마. 거품처럼 커진 맘을 Bubble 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 pop bubble bubble pop pop. 있는 그대로
และแล้ว gimleng ก็กลายเป็นกิมยังกึม โอ๊ย แบ๊วอยู่อย่าให้หัวเราะ โอป้า
ต้องเป็น gangnum Style ป่ะ
โอป้า 사랑해요 โอป้า
끝까지 날 바꾸려 하지 마. 아니면 차라리 다른 사람
รู้สึกคือจากที่ได้ทำการรองพื้นและแต่งหน้าไปเป็นเวลา เกือบ3 ชั่วโมง รู้สึกว่า โอ้ยโอป้าสลาย คุ้มค่ามากค่ะถ้าเป็นไปได้ก็รู้สึกว่าอยากจะสวยแบบนี้ตั้งแต่เกิดเพราะว่าแต่งหน้านานมาก <laughs> แต่คุ้มค่าขอขอบคุณ bellyly บล็อกที่ทำให้เราได้กลายเป็นสาวเกาหลีค่ะ บ๊ายบาย
있는 그대로 생각해봐. 보이는 대로 날 바라봐줘. 거품처럼 커진 맘을 bubble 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 pop bubble bubble pop pop.